มาชมช้างเผือกออกกำลังกายยามเย็นครับ พลายเดินเต็มเท้าแล้วก็เดิน สง่ามากนะครับเดินสม่ำเสมอ หัวเชิดตั้งตลอดเวลา นี่ครับทุกท่านดูครับ สีทอง สีทองทั้งตัว นะครับ ตอนนี้งายาวเมตรสี่สิบกว่าแล้วครับ ความใหญ่ก็อยู่ที่สามสิบสองเซนติเมตร เนื่องจากตัวท่านใหญ่ ก็เลยดูงามันเล็กกว่าตัว มาก ตาจอดก่อนจอดก่อนเดี๋ยวจะ
เอ้า
ถ่ายเห็นใกล้ๆเลย อืม นะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะฮะ ว่าดวงตาสีขาวหรือเปล่า นี่นะครับ ดวงตาพ่อไผ่ใช่ตาตาอยู่ไหนตาอันนี้เขาเรียกตาดำนะครับตาดำ
ตาอยู่บ้านครับ
ตาดำครับ
ตาไม่ได้มาด้วยครับตาอยู่บ้าน
ตาอยู่บ้านตอนแรกคิดว่าตาขาว
อืม
<laughs> สะบัดหาง สีขาวนะครับ แต่เห็นไกลๆเงา จอด จอดเก็บสวยก่อนครับตอนนี้จอดเก็บสวยก่อน อ่าเดินรอบหนึ่ง เดินหนึ่งรอบก็จะเก็บสวยหนึ่งรอบ นี่นะครับ มาดูช้างเผือกช้างสีทอง ออกกำลังกายยามเย็นครับ เดินอย่างองอาจ ช้างเผือกพญาช้างเผือกพ่อพายใช่ ช้างศึกนี่ให้มาดูใกล้ๆเลยครับ เห็นกระจ่าจะเลย นะครับ ไม่เผือกตรงไหนเอาปากกามาวง พ่อพายก็ใช่ครับเดินออกกำลังกาย ตอนเย็น นะครับ ดูท่วงท่าการเดิน ท่านเดินเต็มเท้ามากครับ หัวเชิดตั้ง อ้วนมากครับตอนนี้ สมบูรณ์มาก โอเคมาดูใกล้ๆกันเลย